สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โหโรเบโตมาร์ติเนสครับมั่นใจว่าปีหน้าเนี่ยราชันชุดขาวครับได้เห็นอาซาร่างทองแน่ๆนะครับ โรเบโตมาร์ติเนสครับกุนซือทีมชาติเบลเยียมเนี่ยออกมาบอกว่าฤดูกาลหน้าแฟนบอลของเรอัลมาดริดเนี่ยจะได้เห็นเอเดนอาซาร่างใหม่ที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมนะครับ อาซาครับย้ายมาร่วมทีมราชันชุดขาวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับด้วยค่าตัวสถิติสโมสรนะครับราวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านยูโร รวมเงื่อนไขถือว่าแพงมากๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเขาเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนและลงสนามให้กับมาดริดไปเพียง หกสิบหก นัดในทุกรายการรวมแล้วเพียง สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นผลงานยิงไป หก ประตูครับจ่ายอีก สิบ ครั้งนะฮะ กระนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ครับสตาร์ทีมชาติเบลเยียมออกมายืนยันว่าตอนนี้ร่างกายของตนเนี่ยกลับมาสมบูรณ์แล้วเชื่อมั่นว่าปีหน้าเนี่ยตนจะโชว์ฟอร์มเก่งให้แฟนบอลได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ มาร์ติเนสเนี่ยก็เชื่อเช่นนั้นครับโดยบอกว่าเอเดนอาซาร์เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขาแล้วผมเซอร์ไพรส์เลยนะที่ได้เห็นสภาพจิตใจและสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งของเขานะฮะระหว่างอยู่กับทีมชาติช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ฤดูกาลหน้าเนี่ยแฟนบอลของเรอัลมาดริดเนี่ยจะได้เห็นอาซาในร่างทองและที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงนะครับโอ้โหนี่คือคำพูดของมาร์ติเนสนะครับที่บอกว่าอาซาเนี่ยในฤดูกาลหน้าเนี่ยกลับมาเป็นอาซาร่างทองแน่ๆครับทุกคนจะได้เห็นประมาณนั้นนะครับอวยลูกทีมแล้วหนึ่งนะครับมาดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเอเดนอาซาในปีหน้าครับจะมาในรูปแบบไหนของร่างทองจริงหรือเปล่ามาดูกันสมคำพูดของโรเบโตมาร์ติเนสหรือเปล่านะมาดูกันหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ